อ่าโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok ออนไลน์นะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะโอเคเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะโอเควันนี้ก็จะไปลอง ล่า Cruiser กันนะอ่าไปลองล่า Cruiser กัน เดี๋ยวจะดูว่าอยู่จนกว่ามันจะตกเลยนะว่า กี่นาทีนะมันจะมาให้ผมนะโอเคก็เดี๋ยวจะ ไปลองดูโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใน map เลยแล้วกันครับผม
อ่าโอเคเดี๋ยวลองเริ่มกำแรกดู ลองยิงไปเรื่อยๆยิงจนกว่ามันจะตกนะ เดี๋ยวดูว่ามัน ใช้กี่กรัม ในตลาดขายกันไม่แพงมากนะน่าจะประมาณสี่แสน สี่แสนสี่แสนกว่าๆประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่คนเขาก็มีกันหมดแล้วนะ ไม่ค่อยมีใครมาแบบนี้ ไม่เจอยังไม่เจอคนเลย โอเคกำแรกไปละเอ้ยไม่ใช่สิบห้าทีแรกไปละ ไปเลยไปดู ไปดูครึ่งหลังกัน เคยไปล่ากัดกุ้ง สี่กำไม่ตกสักใบ <laughs> กัดกุ้งซื้อเอาก็ได้ปะแพงเหรอกัดกุ้งหรือมันหายากปะมันไม่ค่อยมีคนไปล่าหรือเปล่า บางการ์ดมันถูกแต่อาจจะหายากนะ บางการ์ดถูกแต่พอเราจะใช้จริงๆแม่งหาซื้อไม่ได้อะ ผมมาเป็นบ่อย แต่ก่อนจะหาการ์ดอานูเลียนไปใส่เซตฮันเตอร์การ์ดมันใบละแสนนะ โอ้โหแต่หาแบบหาทั้งมอไม่มีใครขาย พอมา drop เองนี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ เว้ยถ้าพาถ้ามาภายในกรรมนี้นี่คือ ดวงจัดเลยนะ แบบกำเดียวแล้วการ์ดตกในดวงจัดเลย มันไม่ค่อยมีคนไปล่าครับ ใช่ บางช่วงขาดตลาด มีคนจ้าง เจ็ดร้อยเค เออ แน่เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมก็ต้องใช้ละ กัดกุ้งเนี่ย ผมจะกลับไปเล่นโลกแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องได้ล่า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปล่าไอ้นี่ก่อน เสื้อเสื้อแอดอะ เสื้อทีปโค้ดอะ เสื้อ เอ จี หนึ่งอะ อ่า เดี๋ยวผมจะไปล่ามาออฟ จะออฟให้มันติด เอ จี สาม ให้มันได้ เอ จี สอง เอ จี สาม สวยๆไป ซื้อ Data เท่าไหร่ครับ Data ถ้า ซื้อราคาจริงๆอ่ะ มันสองร้อยห้าสิบนะ อ่า แต่ถ้าบอกว่ามาจากเพจผมอ่ะ เขาจะลดให้ห้าสิบบาท ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอด อ่า ไม่ว่าเขาจะมีพื้น มีออร่า มีอะไรใหม่ๆมา เขาอัปเดตให้เราตลอด คือมีมาแจกในเพจอ่ะ แต่คือเราต้องมีตัว Data ของเขาก่อน อ่า มันถึงจะ มันถึงจะใช้ไอ้อันที่เขา เหมือนมัน มันจะใช้อันที่เขาทำมาให้ได้อ่ะ อืม ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดใช้ได้ทุกเซิร์ฟนะ แต่เขาอัปเดตพวก เนี่ยเห็นวงวงไหม วงวงเนี่ยมันเป็น มันเป็นแสงเก้าเก้านะ มันเป็นแสงเก้าเก้าด้วย อืม แต่ถ้าอยากเปลี่ยนก็ลองดู เอาครับ แนะนำหน่อย กดที่ลิงก์ผมได้เลย กดเพิ่มเติมตรง Steam อะครับ อ่า มันจะมี มันมีเขียนว่าอะไร มันมีเขียนว่า Data ไหม เดี๋ยวผมลองเช็คในมือถือผมก่อนนะ มันจะมีเขียนว่าเพจ Data ครับ กดเพิ่มเติม เห็นไหม Data สวยๆอ่ะ กด มันดับยากจังวะ เออ มาเว้ย โอ้โห เป็นไงแล้วน้องๆ มันต้องอย่างนี้ มาสักที เท่าไหร่ กี่นาที เหลือเจ็ดนาที แสดงว่าผมทำไป ยี่สิบสาม นาทีนะ โอเค Cruiser รอบนี้ผมได้ การ์ดมาภายใน ยี่สิบสาม นาทีนะ ยังไม่หมดกำแรกเลยนะ Cruiser ก็ตกให้เลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ล่า Cruiser นะ ใครชอบฝากกดถูกใจนะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม